สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ ThaID ครับ หรือที่อ่านว่า ThaID ครับ นี่คือระบบบัตรประชาชนดิจิทัลที่จะทำให้การยืนยันตัวตนในโลกออนไลน์ของเรา สะดวกและปลอดภัยขึ้นมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันทำงานยังไง และมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง เคยเป็นกันไหมครับเวลารีบๆต้องทำอะไรออนไลน์สักอย่าง อ้าว บัตรประชาชนอยู่ไหนเนี่ย หรือต้องวุ่นวายหาที่ถ่ายเอกสาร เซ็นสำเนาถูกต้องอีก บอกเลยว่าแอป ThaID เนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าเจ้าแอป ThaID หรือ ThaID เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ง่ายๆเลยนะครับ ThaID ก็คือแอปที่ใช้ยืนยันตัวตนของเราในโลกดิจิทัล หรือที่เขาเรียกกันว่า Digital ไอ ดี นั่นแหละครับ พัฒนาโดยกรมการปกครองเลยนะ คิดภาพตามง่ายๆ เหมือนเราย้ายบัตรประชาชนทั้งใบเนี่ยไปใส่ไว้ในมือถือสมาร์ทโฟนของเราเลย ทีนี้เวลาจะไปติดต่อราชการหรือทำธุรกรรมกับเอกชน โอ้โห สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ จุดเด่นหลักๆของ ThaID นะครับ มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันเลย คือ หนึ่ง. สะดวกแน่นอน เพราะเรายืนยันตัวตนได้จากทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องควักบัตรจริงออกมาเลย สอง. คือรวดเร็วครับ ธุรกรรมต่างๆเนี่ยจบได้ในไม่กี่นาที และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือปลอดภัย ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการปลอมแปลงเอกสารไปได้เยอะมากๆเลย โอเค พอรู้แล้วว่ามันดีขนาดนี้คำถามต่อไปคือ แล้วจะสมัครยังไงล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงทะเบียนด้วยตัวเองกันเลยดีกว่า ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าง่ายมากๆทำผ่านมือถือเรานี่แหละครับ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมีแค่ สี่ สเต็ปหลักๆ เท่านั้นเองครับ คือ โหลดแอป แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าเราเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็สุดท้ายตั้งรหัสผ่าน แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาลองทำไปทีละขั้นตอนพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaID มาก่อนเลย มีทั้งใน iOS และ Android นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาเลย แล้วก็เลือกตรงเมนูที่เขียนว่าลงทะเบียนด้วยตนเอง จากนั้นก็อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ แล้วก็กดยอมรับไปครับ ต่อมาขั้นตอนที่สองนะครับ คือการถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรานี่แหละครับสำคัญมากๆเลยนะ ต้องถ่ายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย แล้วก็ขอเน้นย้ำนิดนึงว่าต้องถ่ายให้ภาพมันชัดที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีอ่านข้อมูลจากบัตรโดยตรงเลย ถ้าภาพเบลอๆเนี่ยข้อมูลอาจจะผิดพลาดได้นะครับ พอถ่ายรูปบัตรเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดมาแสดงให้เราดูเลยครับ เราก็เช็คดูให้ดีนะ ว่าชื่อ นามสกุล เลขบัตร ถูกต้องไหม พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว กดยืนยัน ก็จะมาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการถ่ายรูปใบหน้าของเราเองครับ ตรงนี้เนี่ยแอปเขาจะใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบใบหน้าเลยนะ เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าเป็นคนเดียวกับในบัตรประชาชนจริง ๆ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือการตั้งรหัสผ่าน แปด หลัก เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้มีกฎสำคัญนิดนึงคือ ห้ามตั้งรหัสเป็นเลขเรียงกันเด็ดขาดเลยนะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้ไม่ได้ แล้วก็ห้ามมีเลขซ้ำกันเกิน สี่ ตัวด้วย เช่น หนึ่ง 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 สอง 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 อะไรแบบนี้ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นมาเดารหัสเราได้ง่ายๆนั่นเองครับ ทีนี้นอกจากวิธีลงทะเบียนด้วยตัวเองที่เราเพิ่งดูกันไปแล้วเนี่ย มันก็ยังมีข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจแล้วก็คนรู้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย คือสำหรับบางคนที่ไม่สะดวกจะทำด้วยตัวเอง หรืออาจจะลองทำแล้วติดปัญหาก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คือการไปลงทะเบียนที่สำนักทะเบียนได้เลย ข้อแตกต่างหลักๆ เลยก็คือ ถ้าเราลงทะเบียนเองเนี่ยเราจะใช้การถ่ายรูปบัตรกับถ่ายรูปใบหน้าใช่ไหมครับ ซึ่งทำจากที่ไหนก็ได้เลย แต่ถ้าไปหาเจ้าหน้าที่เขาจะใช้บัตรประชาชนตัวจริงของเรา แล้วก็ให้เราสแกนลายนิ้วมือแทน ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่สะดวกและปลอดภัยเหมือนกันครับ โอเค พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วคำถามยอดฮิตเลยก็คือ แล้วเราจะเอาแอป ThaID ไปทำอะไรได้บ้างคำตอบก็คือ โอ้โห ใช้ได้เยอะมากครับ ทั้งบริการของภาครัฐแล้วก็เอกชนเลย นี่แค่ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง serious serious อย่างการยื่นภาษีออนไลน์ การเช็คข้อมูลสุขภาพของเรา หรือแม้แต่การดูข้อมูลที่ดิน ก็สามารถใช้ ThaID ยืนยันตัวตนได้หมดเลย หรือถ้าเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น จองเลขทะเบียนรถสวยๆ หรือตอนสมัครเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ แล้วถ้าเกิด เอ้า ลืมรหัสผ่านทำไงดีล่ะ ไม่ต้องตกใจไปครับ สบายมาก เราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ได้ง่าย ๆ แล้วก็ปลอดภัยสุดๆด้วย แค่ใช้การถ่ายรูปใบหน้าของเราอีกครั้งเพื่อยืนยันตัวตน แค่นั้นแหละครับ ก็ตั้งรหัสใหม่ได้เลย ทั้งหมดที่เล่ามานี่ก็คงจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า ThaID เนี่ยมันไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะเปิดประตูให้เราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลกันอย่างเต็มตัวครับ เราพูดได้เต็มปากเลยครับว่า ThaID เนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิถีการทำธุรกรรมของเราไปเลย คือมันทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้น เร็วขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ ให้สูงขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยครับ นี่แหละครับ มิติใหม่ของการทำธุรกรรมที่ตอนนี้อยู่ในมือถือของพวกเราทุกคนแล้วนะครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่มีเนี่ย ก็อยากจะชวนให้ลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaID มาติดเครื่องไว้เลยนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของโลกดิจิทัล ที่มันมาถึงแล้วในวันนี้ครับ